ครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันที่เคยเนาะแลนสล็อต Channel ครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกม Lucky Neko หรือว่าไอแมวนรกครับครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกทามกันนิดนึงเนาะในกลุ่มโกทามของเรานะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับครับจะมีการแจ้งเกมตลอด 24 ชั่วโมงเลยเนาะ PG Joker Pragmatic ค่ายละ4เกมครับครับสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกทามได้ครับครับโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอมาจัดไอเกมแมวหรือว่าไอแมวนรกหน่อยครับครับยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกม Lucky Neko หรือว่าไอแมวนรกครับครับไปฮะ โอเคมาครับครับเอาทุนมาที่351 บาทเนาะผมขอมาเริ่มที่ bet ต่ำที่สุดก่อนครับครับ bet 2เนาะ สัก10หมุนฮะดูหน้ารายมันสักหน่อยครับครับ ลายมันมาดีๆก็ค่อยขยับขยับไปเรื่อยๆเนาะเราเอาทุนมาไม่เยอะเหมือนเดิมครับครับเราไม่ค่อยเล่นทุนเยอะหน้าหลังๆนะเล่นแบบทุน300 400 200อะไรประมาณนี้ก็พอครับครับ เพราะว่าถ้าเวลามันเจ็บจะได้ไม่เจ็บหนักเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะเข้าฟรีให้นะ bet 2นะกูไม่เอาเอา ไอชิบหายโอ้โหแม่งเข้าฟรีมาเร็วเกินครับครับ แม่ สำหรับผมผมไม่ชอบเลยนะอย่างที่แบบเพื่อนๆเคยติดตามผมตลอดเนาะก็แบบเหมือนที่ผมบอกฮะถ้าเข้าฟรีมาใน bet ต่ำๆเนาะโอกาสที่มันจะเข้ามาใน bet สูงๆมันมีโอกาสน้อยครับครับโอ้โห ถึงมันจะได้คำนวณดีแต่มันก็โอกาสแตกบึ้มบั้มซัมโบมันก็ไม่เยอะครับเพื่อนครับ เพราะมัน bet มันต่ำเนาะ bet 2ครับเพื่อนครับดูดิได้มาแค่36 บาทอยู่ดีครับเพื่อนครับ โอ้โหจบเท่าไหร่นี่ผมถ้าเกิน500นี่คือนับถือครับครับไม่มีทางฮะ โอ้โหให้มันเกิน100ก่อนเถอะเพื่อนเอ๋ย โอ้โหแม่ผมบอกเกิน100มึงได้มา97แม่เกินแล้วครับเพื่อนครับโอ้โห เราก็ไปดูถูกมันเยอะเนาะแต่จริงๆมันไม่ดีนะสำหรับผมนะ ถ้ามันเข้ามาเร็วๆใน bet ต่ำๆครับเพื่อนครับเหมือนที่โอกาสที่เราค่อยๆไล่ bet ไปเรื่อยๆอ่ะมันมีโอกาสที่มันจะเข้าน้อยครับเพื่อนครับใน bet สูงๆเนาะที่เราไล่ bet ไปอ่ะ โอ้ยดูมาคำนวณดีเหลือเกินเพื่อนเอ๋ยแหมพอ bet ต่ำๆแล้วมึงคำนวณดีครับเพื่อนครับ โอ้โห จบที่เท่าไหร่เนี่ยดูสิ ดูสิดูสิไอเหมียว121 บาทแล้วครับหมุนสุดท้าย ยังมี อีกโอ้โหคำนวณดีจังเลย แม่จริงๆมึงน่าเข้ามาใน bet ที่แบบสูงๆหน่อยครับครับ bet 10 bet 20 bet 30อะไรอย่างงี้ครับครับ อ่ะ ได้มา138 บาทครับครับ โอ้เซ็งเลยฮะเข้ามาใน bet 2โอเคเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ bet ไปดีกว่าครับไม่กระโดดก่อนเนาะถ้ากระโดดไปมีโอกาสหมดแน่นอนครับครับเพราะว่ามันเข้า scatter ไปแล้วเนาะ เข้าฟรีไปแล้วครับโอ้โหแต่ลายนอกแม่งแตกดีจังเลย ดูดิเป็นชุดครับครับโอ้โห อุ้ยมาดีจัง หมับเข้าให้เพื่อนเอ๋ยเอช่องหนึ่งเพื่อนโอ้โหเป็นซูชิซะ ถือว่าลายนอกดูดิคำนวณดีนะเพื่อนนะแมววันนี้ครับเพื่อนครับ หลังๆมานี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับเพื่อนครับจะไม่ค่อยซื้อเนาะรอให้มันเข้าฟรีดีกว่าเพื่อนครับเรามาแบบกดไล่แบบเทคนิคแบบ10 30หรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับเพื่อนครับ เหมือนที่บอกเนาะเกมผมเคยพูดไปในช่องก่อนแล้วเนาะว่าทุกๆเกมครับเพื่อนครับไม่มีสูตรฮะบอกได้เลยว่าสูตรไม่มีทางนะครับไม่สูตรรูเตี๋ยวฮะไอ้ดอก <laughs> มีที่ไหนละสูตรไม่มีครับเพื่อนครับมีแต่เทคนิคนะเทคนิคการกดของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะอ่ะ เหมือนถ้าแบบบางคนถ้าเห็นว่ากดแล้วมันเข้าดีในแบบตัวคูณนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆเล่น auto นี้ก็เล่นไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับแต่ผมก็ค่อยๆไล่ bet ค่อยๆไล่ auto เนาะบางทีถ้าแบบมันคำนวณดีๆก็สามารถเพิ่ม auto ได้ครับเพื่อนครับโอ้โหดูดิ bet 10มาดิครับเพื่อนครับโอ้โหสวยต่อได้มาหน่อยโอ้โห คำนวณดีๆแบบนี้มันก็สามารถเพิ่ม auto ได้นะสวยครับเพื่อนครับ อ่ะมาฮะอย่างที่บอกเนาะ30 auto ครับเพื่อนครับ bet 10ถือว่าคำนวณดีฮะ ก็เรามาเน้นแตกนอกดีกว่าครับเพื่อนครับเพราะว่าโอกาสที่จะเข้า free spin เนาะก็น่าจะยากแล้วครับเพื่อนครับโอ้ยชิบหายพอกูบอกว่ามึง bet 10แตกดีโอ้โหมึงเลือกไม่คำนวณครับเพื่อนครับ คิวเพื่อนโอ้โห เวน ไอชิบหายดูดยับเอ้ยพอกูชมมึงว่ามึงมาดีโอ้ย มึงต้องเอาอย่างนี้สิเพื่อนคมแดง180 บาทครับเพื่อนครับแตกนอกมาใช้ได้ฮะแม่ถือว่าแบบชดเชยกับที่มึงดูดไปครับเพื่อนโอ้โหมึงดูดอีกแล้วครับเพื่อนครับเอ้ยคมแดงอีกแล้วครับเพื่อนครับหมับ แม่มึงชดเชยจริงๆครับเพื่อนครับได้มาอีก259 บาทนะฮะกำไรมาแล้วครับเพื่อนครับโอเค โอ้โหแม่งเอาจริงนะมึงชดเชยจริงๆครับเพื่อนครับ <laughs> ดูดิเอ้ยอย่าหมุนนานๆเพื่อน มีให้ลุ้นอีกแล้วครับเพื่อนครับจะลุ้นเกอร์หรือเปล่าครับเพื่อนครับ โอ้เข้ามาครับเพื่อนครับโอ้โหกูก็ไม่นึกว่ามึงจะเข้ามาเพื่อนเอ๋ย แม่งปกติมันโอกาสเข้าน่าจะน้อยนะเพื่อนนะเพราะว่ามันเข้ามาใน bet ต่ำแล้วเพื่อนครับรอบนี้อ่ะเข้ามาใน bet 10ฮะดูว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าครับเพื่อนครับโอ้โหว่าวทั้ง3แล้วครับว่าวไป3ดอกแล้วครับเพื่อนครับ อ้าวไอ้เวนเหมียวไอ้แมวนรก เวนโอ้โหแม่งว่าวยาวๆครับเพื่อนครับ5หมุนแล้วฮะแม่งยังได้0 บาทครับเพื่อนครับโอ้โหมีแต่ตัวคูณอย่างเดียวเลยเพื่อนเอ๋ยอะไรของมึงเนี่ย คำนวณหน่อยโอ้ยดอกนี้สวย โอ้โหแค่พัดดอกเดียวครับเพื่อนครับสวยฮะ ตัวคูณมันเยอะแล้วฮะได้ตัวแพงๆมาแบบนี้ก็มีโอกาสได้แตกครับเพื่อนครับ เจสวยเพื่อนหมับเข้าไปโอ้โห60 บาทกูละเซ็งเลยครับเพื่อนครับแทนจะได้สาหร่ายปะโถ สองหมุนสุดท้ายฮะดูว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับ แม่ไม่เจ๋งเท่าไหร่ครับเพื่อนครับได้แต่ตัวคูณมาเนาะดูดิ144 บาทครับเพื่อนฮะหมุนสุดท้ายยังได้มาแค่690 บาทครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปเพื่อน โอ้โหเจอ้าวเฮ้ยแมวทองถึงครับเพื่อนครับดอกนี้ครับแมวทองหมับโอ้โห แมวทองดอกนี้ครับเพื่อนครับโอ้โหคูณ36ไป 1,377 บาทครับเพื่อนครับแตกฮะโอ้โหชิบหายไม่น่าเชื่อฮะแมวทองดอกนี้ได้มา 2,061 บาทครับเพื่อนครับ แม่ เลิกเลยครับเพื่อนครับไม่เล่นต่อแล้วฮะพอดีกว่าครับเพื่อนครับเราเล่นต่อไม่มีโอกาสดูแน่นอนครับเพื่อนครับโอ้โหได้แมวทองมาดอกสุดท้ายครับเพื่อนครับโอ้โหกราบพระคุณงามๆครับผมแม่กูด่ามึงไปเยอะแต่กูได้จากมึงก็โอเคครับเพื่อนครับเอาทุนไป300บาทฮะได้มา 2,644 บาทเองเฮ้ยแม่งน้ำลายย้อยไปครับแบบนี้ก็แตกครับเพื่อนครับอ่ะยังไงก็กลุ่มโกไทม์เนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะครับเพื่อนครับแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะแลนสล็อต Channel ครับอ่ะไปแล้วครับเพื่อนครับ bye ฮะ